อ่ะ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะมาเขาเรียกอะไร แนะนำอุปกรณ์ ปรุงอาหารทำอาหาร ที่จะเป็นพวกไฟเนาะเออว่าปกติแล้วว่าก็ใช้อะไรกัน ตอนนี้บนโต๊ะเนี้ย น่าจะครบทั้งหมดที่มีอยู่ในปัจจุบัน แล้วก็ย้อนไป ย้อนไปในอดีตหน่อยนึง อ่ะไล่มาเลยครับ สมัยก่อนเขาใช้อะไรกัน สมัยก่อนนะครับ น่าจะเป็นที่หลายคน รู้จักกัน คือ เตาฟืน โอ้ย เตาฟืนนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เตาฟืน หน้าตาเป็นแบบนี้เตาฟืน ก็จะเป็นแก๊สมือดำเลย อืม เนี่ยประกอบกันมาปุ๊บ จะมาประกอบให้ดู อืม อืม โอ้ย ที่เผาเลย อ่ะ นี่ครับลักษณะเตาฟืน ก็จะมีตะแกรงอันหนึ่ง แล้วก็เอาฟืนใส่ด้านนี้ อันนี้เป็นยุคแรก ปัจจุบันก็ยังมีคนใช้อยู่ อ่า เน้นความคลาสสิก นี่คือเตาฟืนเนาะ ที่ทำอาหารได้เนาะ อืม พอมาอีกสักระยะหนึ่ง ก็ จะเป็น เตาแอลกอฮอล์ อันนี้เรียกว่าเตาแอลกอฮอล์เนาะ ก็จะใช้ นี่ครับ นี่คือแอลกอฮอล์เหลว ที่จุดไฟได้ ก็เทลงไปในนี้ครับ แล้วก็จุด แล้วก็ จะมีเขาเรียกว่าอะไร ที่วาง เห็นไหม นี่คือเตาแอลกอฮอล์ ก็ทุกวันนี้ยังใช้อยู่นะ ผมก็ยังใช้บางอารมณ์ อ่า ตัวนี้ยังใช้อยู่ ต่อไป ที่เรา ไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่ คือเตาน้ำมัน เตาน้ำมันเนี่ย นี่คือ อ่าเขาเรียกว่าอะไร เรียกว่ากระป๋องใส่น้ำมัน แล้วก็เขาจะมีตัวอะแดปเตอร์สอดเข้ามา ปิดตรงนี้นะครับ สอดเข้ามา แล้วก็เขาจะใช้งานก็คือปั๊ม ปั๊มน้ำมันในเนี้ย ให้เกิดความดัน แล้วมันจะดันไปตามท่อต่างๆเนี่ย แล้วก็ออกตรงรู นี่ฮะ ตรงรูเนี่ย ตรงรูตรงนี้ แล้วก็พอโดนความร้อนเนี่ยมันจะเป็นไอ ก็จะกลายเป็น เป็นเหมือนเปลวไฟขึ้นมา นี่ครับ นี่คือเตาน้ำมัน ก็หลังๆไม่ค่อยมีคนใช้แล้วเนาะ เพราะว่าน้ำมันมันอาจจะแบบ อ่า หายากหน่อย เป็นพวกเบนซินขาว หรือว่า อ่า เขาเรียกว่าอะไร อ่า เบนซินขาวแล้วก็ อ่า พวกน้ำมันเบนซินเก้าสิบห้า ซึ่งหายากแล้วล่ะ ก็ไม่ค่อยได้ใช้กัน แต่ว่าผมก็ยังมีใช้อยู่นะ บางทริปผมใช้อยู่ สุดท้ายที่จะใช้บ่อยที่สุด ก็คือแก๊ส แก๊สนี่คือแก๊สเนาะนี่คือแก๊สแก๊สตัวเนี้ย ก็จะมาคู่กับตัวอะแดปเตอร์ที่เป็นเป็นหัวเตา ก็ใส่เข้าไป แล้วก็แก๊สก็จะพุ่งมาแล้วก็จุดไฟได้เลย นี่คือ สี่ประเภทที่เราใช้งานในการประกอบอาหาร ตรงนี้แหละว่าอยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะถนัดแบบไหน บางคนก็เป็นแก๊สอย่างผมเนี่ยสี่อย่างนี้เลยผมใช้สี่อย่างหมดเลย บางอารมณ์ก็อยากใช้เป็นเตาฟืน บางอารมณ์ก็เป็น เตาน้ำมันเออลืมบอกตัวน้ำมันตัวเนี้ยมันเป็นแบบเขาเรียก multi-fuel ก็คือสามารถที่จะแบบใช้แก๊สได้ใช้น้ำมันได้น้ำมันหลายประเภทเลยครับพวกเอาง่ายว่า น้ำมันบนโลกผืนนี้ใช้ได้หมด เดี๋ยวรอบหน้าผมจะมาสาธิตให้ดูครับว่าแต่ละอย่างเนี่ยทำงานยังไง นี่นี่คือแบบ multi-fuel ครับเป็นทั้งน้ำมันเป็นทั้งแก๊ส อ่า อันนี้อันนี้แก๊สอย่างเดียว มาพร้อมมาพร้อมหัวแก๊ส แล้วก็สุดคลาสสิก แอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์เนี่ยหาซื้อง่ายหน่อยหาซื้อตามร้านก่อสร้างได้ใช้งานได้ เดี๋ยวแต่ละแต่ละประเภทผมจะมาโชว์ในการใช้งานดูอืม แล้วก็ ยังคงความคลาสสิกอยู่เหมือนเดิม เตาเตาฟืนชีวมวล นี่ครับ โอเค เดี๋ยวรอบหน้าจะเจอกับ การใช้งานแล้วกัน รอบนี้ก็เป็นแค่ตัวบอกก่อนว่าที่เราใช้ในปัจจุบันนะหรือว่าอดีตมีอะไรบ้างว่าเตาแต่ประเภทมีอะไรบ้าง โอเคเจอกันนะครับ